สวัสดีนะพี่น้อง เตอะตุ่มตุ่ม <laughs> โอ้ย อยากอาย อยากอาย บ่ฮ้อง บ่ฮ้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ่อใหญ่จ่อยก็มา มื้อนี้พ่อใหญ่จ่อยมาพ้อกันวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่จ่อยนี่พาพนักงานนี่ไปบุรีรัมย์ไปหาปูม้าครับพี่น้อง ไปหาหอยแครง มาตำปูม้า ตำหอยแครงทะเลนะพี่น้องนะ <laughs> เปิดร้านตำบักหุ่งแล้วพี่น้อง ลุงจ่อยสากใหญ่ตำยำแซ่บ <laughs> พี่น้องอยากไปลอง อยากไปซิมฝีมือสากใหญ่ก็ไปซิมได้เด้อพี่น้องเด้อ ราคาเป็นกันเอง เป็นกันเองว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย ขากลับก็แวะหิวข้าวพี่น้อง บักห่าเนี่ยก็ว่า อันพี่ พี่ พี่แวะกินข้าวหน่อยเถอะว่าซั่น เอา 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 จอด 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 ว่าซั่น สูจอดนี่ละ จอดนี่ละ จนร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ก็พากันจอด บักหล่า บักหล่า มึงสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูเด้อ กูสั่งก๋วยเตี๋ยวกากหมูเด้อ อันพี่สิสั่งกะเพราถาดเด้อ เอามากินเบิ่ง รสชาติมันสิเป็นจั่งใด เฮาสิได้ไปปรับปรุงเฮา ร้านเฮา ว่าซั่นว่า <laughs> พี่น้องเอ้ย สั่งก๋วยเตี๋ยวกับเขา สั่งไปพร้อมกัน ได้ก๋วยเตี๋ยวมาก่อน บักอันนั้นสแต็กเอา สแต็กเอา ข้อยละนั่งค้ำซ้ายค้ำขวา ค้ำหน้าค้ำหลัง มองซ้ายมองขวา เบิ่งคนอื่นเขาก็กินหมด มีแขกอยู่ในร้านทั้งหมดสี่คนพี่น้องเอ้ย ข้อยก็นั่งถ่า 20 นาทีผ่านไป ทั้งหมูแล้วก็นอน นอน <laughs> ยามตึงเนี่ยมาหิวข้าวก็เอาไปซีบของมันมากินคำหนึ่ง โอ้ยเนาะ กูนี่จะแม่นลำบากลำบนเนาะ ชีวิตกูนี่เนาะ กูมาซื้อเขากินก็คือมันลำบากลำบนแท้ <laughs> ก็คิดไปคิดมาพี่น้อง ก็มองไปมองมา โอ้ย กูสิได้กินง่ายบ่น้อ เขาลืมกูแล้วน้อ ว่าซั่นดอก ก็นั่งเบิ่งผู้นั้นกินผู้นี้กินพี่น้องเอ้ย แต่อีโตนซาดคือหยังนี่ไปสั่งเขากินเนาะพี่น้องเนาะ มันคือบ่คือร้านกูแท้ ว่าซั่นดอกวะ <laughs> จ่มไปจ่มมาก็ถือมาส่งนี่เนี่ยพี่น้อง ข้าวกะเพราถาด อ้าย กูสิกินเบิ่งกันฮา กูสิกินแซ่บๆเบิ่งกันฮา กูย้ายมุมกล้องก่อน กูย้ายมุมกล้องก่อน เพราะกูสิกินข้าวโซ่เบิ่งจักหน่อยก่อนนะ กะเพราถาดนี่มันจะแซ่บบ่นี่ นี่ บักแตง บักแตงกวานี่กูจับโยนถิ่มก่อน <laughs> บักแตงบ่ปาดเนาะ บ่ปอก บ่ปอกอยากให้ จะนอน โอ้ โอ้ย โอ้ย น้ำซุปบ่แซ่บ <laughs> มึงอย่ากินเด้อ กินผัดกะเพรา ผัดกะเพราแซ่บอยู่ แล้วก็กินไข่ดาวนำ ก็พอกินอยู่ แต่อันนี้ล่ะ อันใดบ่แซ่บกูก็บ่กิน แต่ว่ารสชาติก็โอเคอยู่เด้กูว่า แต่ว่าอันน้ำซุปเนี่ยมันเหม็นคาว กินบ่ได้ มึงอย่ากินเด้อ มึงอย่ากินเด้อ ก็กิน ก็กินข้าว ก็กินหยังก็คุยกันไปพี่น้อง โอ้ย กูก็นึกว่าแต่เขาสิลืมกูแล้ว ว่าซั่นดอก กูก็นั่งกินถ่ากินข้าวอยู่ ตั้งว่าโดนหนึ่งเขาก็บ่มา มาก็ฟ้าวกินฟ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ขับรถต่อ ซั่นจั่งสิกลับฮอดบ้านฮอดเฮือนเฮา เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เรื่องนี้ก็สิถิ่มไว้ส่ำนี้ตั๊ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพุ้นตั๊ว ยังสิได้พ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ อยากให้พี่น้องฮู้นำว่าซั่นดอก ก็เลยมาเปอะเปอะเปยเปย <laughs> นิดๆหน่อยๆ <laughs> มาเว้าสู่ฟัง ส่วนร้านผมนั่นสิมีหยังให้ผมแก้ไขก็มาบอกผมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเกรงใจเด้อ บอกมาโลด เดี๋ยวผมสิแก้ไขเอง เพื่อพี่น้องเพื่อปากทุกท่าน เราจะทำตามคำสัญญา <laughs> โอ้ย เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง บ๊ายบายครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี สวีดัส ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่แดงมีฮี สุผู้สุคนนะพี่น้องนะ ว่าแล้วก็จบลงด้วยดี บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย